โอเคครับ เราอยู่กับสล็อตแต่ง่ายเว็บ aw8 นะครับผม วันนี้เรามากับรุ่นที่ 3,200 นะครับผม เราจะเล่น free spin เป็นที่ 2,000 นะครับผม จัดไปครับผม ดูความสนุกความบันเทิงนะครับผม free spin ที่ 10 รอบนะครับผม จัดไปครับผม นี่รอบแรกเฮ้ย คูณ100 13,000โอ้โห โคตรสุดครับผม คูณ100เลยนะ รอบแรก 13,900โอ้โหบวก free spin อีก5 รอบ โอ้โหแค่นี้ โอ้โหเกินครับผมคุ้มครับผม โอ้โหกำไรโคตรเยอะ ไปต่อครับผม โอ้โหรอบแรกแตกมา 13,000อย่างนี้ครับผม หวานเจี๊ยบ ไปครับผม คูณ12วันนี้500โอ้ ซื้อ free spin เรา 2,000โอ้โหกำไรเป็นหมื่น เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ไปครับผม คูณ6 108 บาท และอีก2 รอบ รอบสุดท้าย ยังไง คูณ10 100โอเคครับผม เราพอไปแค่นี้นะครับผมไม่พอไม่ได้ครับผมกำไรเยอะเกิน กับกำไรประมาณ 13,000 กว่านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมโอ้โหเยอะจริงครับผม บายครับผม พอแค่นี้นะครับผม